การแต่งกายของบัณฑิต การแต่งกายในวันฝึกซ้อมย่อยและวันฝึกซ้อมรวม บัณฑิตชายและบัณฑิตหญิงต้องแต่งทรงผมและแต่งกายให้สุภาพเรียบร้อย ต้องสวมรองเท้าที่จะเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรเพื่อให้เกิดความเคยชิน การแต่งกายในวันฝึกซ้อมใหญ่ บัณฑิตชายและบัณฑิตหญิงต้องแต่งทรงผมให้สุภาพเรียบร้อย และการแต่งกายเช่นเดียวกันกับวันเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรทุกประการ บัณฑิตที่รับราชการทหาร ตำรวจ ควรแต่งกายเต็มยศและนำกระบี่มาค่ายฝึกซ้อมด้วย การแต่งกายในวันเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตร บัณฑิตที่เป็นข้าราชการหรือพนักงานของรัฐ แต่งกายด้วยชุดเครื่องแบบข้าราชการปกติขาว หรือเครื่องแบบพนักงานของรัฐ บัณฑิตที่รับราชการทหารตำรวจให้แต่งกายตามที่ต้นสังกัดกำหนด สวมครุยปริญญาทับเครื่องแต่งกาย บัณฑิตชายที่ไม่ได้เป็นข้าราชการหรือพนักงานของรัฐ เสื้อราชปะแตนสีขาว กางเกงขายาวสีขาวแบบสากลสุภาพ มีแผงคอตามที่กำหนด ประดับเข็มตราสัญลักษณ์มหาวิทยาลัย สีเงิน สูง 3.5 เซนติเมตร ทับแผงคอทั้งสองข้าง กระดุมเสื้อสีเงินลายดุนนูน สัญลักษณ์มหาวิทยาลัย ถุงเท้าสีดำไม่มีลวดลาย รองเท้าหนังดำหุ้มส้นสีดำไม่มีลวดลายทรงสุภาพ สวมครุยปริญญาทับเครื่องแต่งกาย บัณฑิตหญิงที่ไม่ได้เป็นข้าราชการหรือพนักงานของรัฐ เสื้อเชิ้ตสีขาวไม่รัดรูปและไม่หลวมเกินไป ไม่มีลวดลาย ไม่บางเกินควร ผ่าอกโดยตลอด แขนสั้นเพียงข้อศอก ปลายแขนปล่อยตรง ไม่ผ่าปลายแขน เสื้อติดกระดุมเงิน ลายดุนนูน ตราสัญลักษณ์มหาวิทยาลัย กลัดกระดุมคอเสื้อ ตัวเสื้อมีความยาวเพียงพอสำหรับให้กระโปรงทับได้ เวลาสวมเสื้อให้สอดชายเสื้อไว้ในกระโปรงให้เรียบร้อย เข็มกลัดตราสัญลักษณ์มหาวิทยาลัย กลัดบนอกเสื้อด้านซ้าย กระโปรงทรงตรง เช่นเดียวกับเครื่องแต่งกายแบบปกติ สีกรมท่า หรือสีตามที่ส่วนราชการกำหนด เข็มขัดหนังสีดำ หัวเข็มขัดสีเงินลายดุนนูน ตราสัญลักษณ์มหาวิทยาลัย มีปลอกสีเดียวกับเข็มขัด สำหรับสอดปลายเข็มขัด ถุงน่องสีเนื้อ ไม่มีลวดลาย รองเท้าหนังหุ้มส้นสีดำ ไม่มีลวดลาย ทรงสุภาพ สวมครุยปริญญาทับเครื่องแต่งกาย บัณฑิตหญิงมีครรภ์ เสื้อสีขาวเกลี้ยง ไม่บางเกินควร ผ่าอกโดยตลอด ตัวเสื้อยาวคลุมท้อง แขนปล่อย ธรรมดาแบบเสื้อเชิ้ต เวลาสวมให้ปล่อยชายเสื้อไว้นอกกระโปรง กระโปรงแบบสุภาพ สีกรมท่า ไม่มีลวดลาย ไม่รัดรูป ความยาวต่ำกว่าเข่า3 นิ้ว ชายเสมอกัน ถุงน่องสีเนื้อไม่มีลวดลาย รองเท้าหนังหุ้มส้นสีดำ ไม่มีลวดลายทรงสุภาพ สวมครุยปริญญาทับเครื่องแต่งกาย บัณฑิตหญิงมุสลิม สามารถแต่งกายชุดฮิญาบ โดยสวมเสื้อเชิ้ตสีขาวแขนยาว มีสายรัดข้อมือ สวมกระโปรงสีกรมท่ายาว ผ้าคลุมศีรษะสีขาว สวมเสื้อครุยปริญญาทับเครื่องแต่งกาย รองเท้าหนังสีดำหุ้มส้นไม่มีลวดลาย และเครื่องประดับที่มีสีมันวาวหรือเครื่องประดับใดๆ ทั้งนี้ต้องยื่นคำร้องต่อคณะที่ตนสังกัดเพื่อขออนุมัติจากมหาวิทยาลัย องค์กร